คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยบนนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้ รับชมแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหน่วยบน ลงให้ตั้งแต่ งวดแรก สถิติ 17 งวดนะครับก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะครับจนงวดนี้เป็นงวดที่ 22 นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ ปรากฏว่างวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับ แต่ ลงช่องมาแล้วนะครับ1 2 3 4 5นะครับลงช่องมา5งวดแล้วก็งวดที่5ก็มาหลุด ทีนี้ หลุดไปงวดเดียวอย่าเพิ่งทิ้งนะครับสำหรับสูตรนี้ต้องตามต่อนะครับ งวดนี้ โอกาสเข้ามีแน่นอนนะครับเพราะว่างวดนี้มันหลุดไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดินมา4งวดติดที่ลงช่องนะครับ งวดที่5หลุดนะครับ งวดที่6นี้ ลุงเนียงคิดว่าต้องมาแน่นอนนะครับไม่มาก็สูตรนี้ก็ต้องหาสูตรใหม่มาเปลี่ยนนะครับ มาดูสถิติ นะครับ ก็ ให้ดู22งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่22นะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้ หลักร้อย1ครั้ง บวก หลักสิบล่าง1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่3 3ครั้ง บวกหลัก ร้อยหมุนครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็ลบ1คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก1แล้วก็บวก4นะครับทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ ผลลัพธ์ผลการคำนวณงวดนี้ได้126นะครับ ออก 221 นะครับหลักหน่วยก็คือ 1 นะครับ ก็ผ่านงวดนี้นะครับงวดต่อมานะครับ ได้893นะครับออก843นะครับหลักหน่วยก็คือ3นะครับ งวดต่อมานะครับได้348นะครับออก863นะครับ หลักหน่วยก็คือ3นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้904ออก209นะครับหลักหน่วยก็คือ9นะครับ งวดต่อมาได้904อีกนะครับออก779นะครับหลักหน่วยก็คือ9ก็ ผ่านอีกนะครับ งวดต่อมาได้904อีกครั้งนะครับ ออก700นะครับหลักหน่วยก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับได้237ออก377นะครับ หลักหน่วยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมาได้904นะครับออก894นะครับ หลักหน่วยก็คือ4ก็เข้าที่เลข4งวดต่อมานะครับ ได้893ออก563นะครับหลักหน่วยก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมานะครับได้671ออก687นะครับ หลักหน่วยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้782นะครับออก227นะครับหลักหน่วยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้348นะครับออก388นะครับ หลักหน่วยก็คือ8ก็เข้าที่เลข8นะครับ งวดต่อมาได้904ออก309นะครับ ก็ หลักหน่วยก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับได้782ออก352นะครับ หลักหน่วยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมานะครับได้126ออก392นะครับหลักหน่วยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมานะครับ ได้126นะครับ ออก246นะครับ หลักหน่วยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6ทีนี้ต่อมานะครับ นี่คือลงช่องงวดแรกนะครับ ได้904นะครับออก324นะครับหลักหน่วยก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับลงช่องงวดแรกก็ เข้าเลยนะครับ เข้าลงช่องงวดที่2ต่อมานะครับ ได้782นะครับ ออก852นะครับก็ หลักหน่วยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2อีกนะครับ งวดต่อมาลงช่องงวดที่3ได้015นะครับ ออก865นะครับ หลักหน่วยก็คือ5ก็เข้าที่เลข5งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้ลงช่องงวดที่4นะครับลงช่องงวดที่5นะครับ นี่ ลงช่องงวดที่4นะครับขออภัย ลงช่องงวดที่4ได้560ออก356นะครับ ก็ หลักหน่วยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6นะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ได้782นะครับออก อะไรครับ646นะครับ646งวดนี้ หลุดนะครับงวดนี้หลุด ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับหลุดงวดแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ สถิติเปิดมา21งวดนะครับก็หลุดงวดแรกงวดนี้จะเป็นงวดที่22นะครับท่านผู้ชมก็ มารอดูกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ03ครั้งก็ได้0นะครับ6บวก5เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก1เป็น16 16บวก7เป็น23 23ลบ1เหลือ22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก1ก็ได้3 3บวก4ก็ได้7เอาล่ะครับงวดนี้นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ3ตัวมา1ตัวงวดนี้คำนวณได้2 3และก็7นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะครับเห็นตัวเลขแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับ เป็นงวดประจำวันที่1เดือน ตุลาคมนะครับ2568นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสวัสดีครับ